เพราะว่า เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย จริงจังปะเนี่ย โอ้โห โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม minecraft เอาชีวิตรอด part ที่สิบ สิบสามแล้วนะครับผม ก็ part นี้เราก็จะไปปราสาทเนเธอร์กันนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ไปหานอกรอบแล้วนะครับผม ก็ได้พิกัดมาเป็นที่เรียบร้อย จริงๆก็ ไปมาแล้วด้วยแหละ ไปทำทางไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง ก็ part นี้เราก็จะไปกันนะครับผม ก็หลังจาก part ที่แล้วนะครับที่ ตายกันไม่พักเลยนะครับ ก็ในที่สุดก็จะได้ไปจริงๆแล้วนะ โอเคปะ ไปกันเลยแล้วกันปะ ทุกคนนะ นี่ทางที่ผมขุดเอาไว้ อ่าสำหรับไปปราสาทนะ ก็คือทาง ทางไหนวะ อ้าวตก อ้าวแกะมาได้ไงวะ นี่ก็คือทาง เสียงมันใกล้มากเลย โอ้ไม่ได้อยู่เนาะ นี่ก็คือทางนี้ เอ้ย ไม่ใช่ นี่ <laughs> ก็คือทางนี้เลยนะครับผม ก็คือ เป็นทางตรงเลยนะครับ ตรงไปสักประมาณ ตอนนี้เราอยู่ที่พิกัด เอ่อ สามสิบสาม แปดสิบเอ็ด แล้วก็ลบสิบสอง เนี่ยผมต้องวิ่งไปทางเนี้ยประมาณ ห้าร้อยหกสิบ กว่าบล็อกได้มั้ง ประมาณเกือบเจ็ดร้อยบล็อกอะ ก็ ไป ไปกันเลยแล้วกัน ก็โอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้ ผมก็ได้ อ่า วิ่งมาถึงแล้วนะครับผม ก็คือแบบ โคตรไกล <laughs> นี่ครับผม จำพิกัดตอนแรกได้หรือเปล่า อ่า ผม ผมจำไม่ได้ อ่ะ ทุกคนน่าจะจำได้แหละ แต่ตอนนี้เราก็ได้วิ่งมาประมาณ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด บล็อกนะครับผม โดยประมาณนะ คือแบบบอกเลยว่าโคตรไกล แล้วก็สิ่งที่เราตามหาก็คือ ลงก่อน นี่ครับผม ในที่สุดผมก็ได้เจอมาสักทีหนึ่ง หลังจากที่ part ที่แล้วผมได้สังเวย ชีวิตให้กับนรกไปประมาณเกือบสิบ เกือบสิบชีวิต <laughs> ในที่สุดก็เจอจนได้นะครับผม สำหรับปราสาทเนเธอร์นะ อยากสำรวจมากเลย ไป เราไปเลยดีกว่า เอ่อ ผมจะต้อง ไปยังไงไม่ให้ตาย อุ้ย ไม่อยู่ข้างหน้าเลยนี่หว่า ผมไม่มี ผมไม่มีธนูด้วยสิ ถ้าตายลงไปนี่ก็คือ ลาโลกเลยนะ ผมจะไปไงดีวะ ไม่ให้มันไอ้นี่อ่ะ ไม่ให้มันยิงใส่ผมเนี่ย ถ้าอ้อมไปก็อันตราย ต่อไปตรงๆตรงนี้ใกล้กว่าก็อันตราย มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว โอ้ โอ้ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ ผมก็ได้ต่อมาถึงแล้ว ก็คือแบบ ศิลปะขั้นสุดยอด เฮ้ย มันอยู่นี่ ไอ เขาเรียกอะไรวะ ผมขอข้ามมันก่อนแล้วกันเนาะ มา เรียบร้อย รู้สึกว่าข้างหลังนี้จะเป็น เอ่อ กรงของบาสปะ เพราะว่า เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย จริงจังปะเนี่ย โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย มาจากไหน ก็โอเคนะครับทุกคน ก็ เราก็ได้ตายกันอีกแล้ว มาจากไหนวะ เฮ้ย โอ้โห แล้วของผมแม่ง หุ้ยชิบหายแล้วทางไหนกลับบ้านวะเนี่ยนะ ของผมบอกเลยว่าอย่างฟูลเลยนะ ถึงจะจะเป็นแบบเซตเหล็ก แต่ก็คือเซตเหล็กที่ เต็มอ่ะ ผมจะกลับบ้านยังไงดี ก็ผมนอนเซฟไปที่เตียงแล้วไม่ใช่เหรอวะ ทำไมผมมาเกิดตรงนี้วะ ทำไมถึงได้ซวยอะไรได้ขนาดนี้นะ โอ้ไม่ ไม่นะ วิ่ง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  โอ้ วิ่งไปเลย ชิบหายแล้ว ตายไหมเนี่ย ไม่ตายนะ โอเค ร้อนเลย ช็อตเมื่อกี้นี่ร้อนเลย อะไรวะ แม่งเอ้ย แม่ง หืม ร้อนเลยอะ บอกเลย ร้อนจริงๆไงตอนเนี้ย ร้อนมาก แล้วผมจะเอาอะไรไปสู้มันวะเนี่ย นอนก่อนแล้วกันเนาะ ผมจะเอาอะไรไปสู้มันได้วะตอนเนี้ย เหลือเหล็ก เหลือเหล็กอยู่สามเก้าอัน เอ่อ สามเก้าอัน สามเก้าอัน ทำอะไรได้มั่งเนี่ย รองเท้าสี่ หมวกห้า รวมกันเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกอีกสองสี่ อ่า สิบแปดบวกหกเป็น ยี่สิบสี่ เหล็กยี่สิบสี่อันทำเกาะเหล็กได้เซตหนึ่งแล้วก็ ผมจะต้องทำดาบ ดาบอีกสอง นี่หนึ่ง โอ้โห โคตรคำนวณอ่ะ ตอนนี้บอกเลย เจอสถานการณ์อย่างนี้ คิดจะตายก็ตายโง่ๆอ่ะ บ้าเอ้ย หินผมพอได้อยู่ โอเค มา เดี๋ยวเราจะต้องทำของเพื่อไป ไปกับ ไปไฟกับมันใหม่ ร้อนเลย มา แล้วดินนี่ผมเก็บเอาไม้อันนี้ไม้ นี่สีไม่อยากกระดิน อื้อหือทั้งบ้านเหลือเหล็กอยู่แปดอัน โอเค แค่นี้ก็แค่นี้มา แล้วไก่มึงมาร้องอะไรตรงข้างห้องกูเนี่ย อื้อหือ ที่เยอะแยะ มาร้องอะไรตรงนี้ ไป โอเคนะครับทุกคน หลังจากที่ผ่านการเดินอย่างยาวนาน ในที่สุดผมก็มาถึงมาสักทีหนึ่ง ปราสาทแห่งความตาย แม่งโคตรแย่เลย โอ้โห มันยังอยู่ปะวะ อืม ยังอยู่ด้วย มันยังอยู่อ่ะทุกคน มันยังอยู่อ่ะทุกคน ดาบแม่งน็อกแบ็คโคตรแรงเลยแม่ง เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ แหมมึงไอชิบหายเอ้ย drop หัวกะโหลกให้นี่จะไม่ว่าเลยนะ แม่งฆ่าแล้ว drop drop อะไร drop ถ่านไอชิบหาย drop ถ่านกระดาบหิน drop หัว Wither มาจะไม่ว่าเลยครับ โอ้โห ผมนี่ยอมตายเลยถ้า drop หัว Wither โอ้โห แบดบาดบาด เฮ้ย แต่ไอ้นี่สู้ไม่ยาก ขอแค่มีที่ยืนอะไม่ ไม่มีทางตายแน่นอน โอ้เหี้ยเอ้ย มา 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 เออ มา ยิงมา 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 สวย ไอ้เหี้ยพิกซอมบี้อย่า อย่านะ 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 เอาแล้วทำไมไอ้นี่มันไม่พ่นไฟใส่เราเอาเอาเอาไม่เอาเอายังไง ยังไงฮะ ยังไง มึงยังไง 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 เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยพิกซอมบี้ พิกซอมบี้ แท่งไฟมา เอาแท่งไฟมา เออ ได้แล้วแท่งไฟ เฮ้ย พี่ซอมบี้ เออ มึงลุกมัน สวย ชิบหาย โอ้โห แม่งยืนกันเป็น ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลย โอ้โห นี่มันอะไรกันครับนี่ ฮัลโหล นี่มันอะไรเนี่ย ทำไมคนอื่นเขาเจอกันตัวสองตัวกูเจอไปสิบเลยวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ อ๋อ ติดพิษ ตกใจหมดเลย นึกว่าพิษซอมบี้ตี เฮ้ยเอ้ย ไม่ได้หัวกะโหลกเลยครับทุกคน กิน อะไรเนี่ย ทำไมคนอื่นเขาเจอกันนิดเดียว ทำไมผมเจอเยอะจังเลย อือหือ มึงยืนกัน อือหือ มา มา อย่า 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 อย่านะ พี่ซอมบี้ อย่ามาเดินตัดหน้าอย่างนี้นะ เอากินดิ กินผิด เอากินยังไม่ได้ เฮ้ย ผมว่าผมรีก่อนดีกว่าวะ แล้วมันยืนอยู่ทุกมุมเลยอ่ะทุกคน มันหมายความว่าไงวะ ทำไมผมเจอเยอะกว่าชาวบ้านเขาวะ <laughs> ผมไปทำเวรทำกรรมอะไรให้มันวะเนี่ย เดี๋ยวรีแป๊บ รีแป๊บ แป๊บนึง นี่ขนาดมีดาบนะเนี่ย อูโล่จะพังบรรลัยไส้แล้วไง แต่เราได้แท่งไฟมาแท่งหนึ่งก็ใช้ได้อยู่ อย่าเดินมานะ เลือดยังไม่เต็มนะ อย่านะ อย่านะ เฮ้ย กินดิ กินดิ ฮัลโหล โหดีนะพิษมันนิดเดียวอ่ะ ถ้าติดพิษนานๆนี่ผม ผม ผมด้องไปแล้วเนี่ย <laughs> ผมตายห่าไปแล้วเนี่ย นี่เหรอนี่ พิกัดบ้านอยู่ที่ประมาณหลักหน่วยใช่ไหม ที่ผมต้องเดินตามหาปราสาท หกร้อยสิบเก้าบล็อกถึงปราสาทได้เหยียบพื้นปราสาท อื้อหือ กูเลยยอมแพ้มึงจริงๆนะเพื่อนนะ เราไปซ้ายกันแล้วกันเนาะ กูคิดผิดป่ะเนี่ย กูมาซ้ายอ่ะ เราหาเต็มแล้ว โอเคมา บุกเลย อือหือ ไปขวากันแล้วกันนะครับ ผมไปขวานะ ไปแล้วจ้า ปักไฟไว้ด้วยนะครับทุกคน อุ้ย เดี๋ยวพิกซ์ เอ้ย อะไรวะเนี่ยวันนี้ อื้อหือ วันนี้มันเป็นอะไรวะ เดินมาอย่างมั่นใจ นี่ไงมึง โอเค สวยงาม อลามแท้ ได้แท่งไฟเปล่า ไม่ได้ด้วยฮะ โอเค มา <sighs> สุดๆไปเลย เฮ้ย ปราสาทใหญ่อยู่นะ จัดว่าคุ้มนะเนี่ย จัดว่าคุ้มนะ ดูดิ ปราสาทยังใหญ่เลย แล้วผมเอากาเวลมาทำไมวะตั้งหกสิบสี่ หยิบผิดแน่เลย ผมขอทิ้งก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวนึกว่ามันเป็นบล็อกหินแล้วไปต่อตัว <laughs> เดี๋ยวมันร่วงลงลาวาตาย ไม่ต้องเล่นมึง ตรงก่อนแล้วกันเนาะ จะได้ไม่หลงทางไม่งงทาง ตรงนี้เป็นศูนย์กลางปราสาทเหรอเนี่ย คนอื่นเขาเจอปราสาทฝังใต้ดิน ฝังอยู่ในบล็อกนู้นบล็อกนี้กัน ผมนี่โอ้โห แม่งลอยฟ้า แม่งอย่างน่ากลัวเลยครับพี่น้อง แล้วเป็นปราสาทที่ดูจะสมบูรณ์มากเลยเนี่ย ดูดิ เนี่ย ดูสมบูรณ์มากเลยอ่ะ เฮ้ย เอาเรื่องแล้วเนี่ย คราวที่แล้วไม่น่าไปว่ามาเลยว่าแมปไม่โหลด ไม่ได้ปราสาท นี่กูได้ปราสาทดีกว่าชาวบ้านเขาเลยเนี่ย หายากนะที่จะได้ปราสาทแบบ อู้ได้เพชรด้วย ที่ได้ปราสาทแบบไอ้เนี่ย แบบ อ่า ผม ผมว่าผมยัง โอ๊ย ผม ผมยังไม่เก็บดีกว่า ผมไม่ค่อยไว้ใจในฝีมือตัวเองเลยอืม ได้แท่งไฟด้วย สุดยอด โอ้ ตรงนี้ตัน โอเค สวย เดี๋ยวผมขอกั้นบล็อกหินไว้งี้แล้วกันเนาะ จะได้ไม่งง เราได้ ได้ เอ่อ Nether wart แล้วก็ทองกับเพชรหนึ่งเม็ดนะครับ ถือว่าเยี่ยมไปเลย เยี่ยมเลย มา เราต้องลุยกันต่อ สลามไฟอีกแล้ว เดี๋ยวขอปิดตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกัน ว่ามาแล้ว โอเค จะได้ไม่หลง โอ้โห อยู่กันเป็นตี้เลยนะ โล่นี่มันกันไอ้นี่ได้ปะเนี่ย กันไม่ได้เหรอ กันได้ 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 โอเค ตายหมดยังวะ ตัวเล็กแม่งฟันโคตรยากเลย มา ตั้งโล่รอเนี่ย มาสิ โอ้ ไฟไม่โดน ยิงมา ยิงมา อ้าว ยิงมาสิครับ เออ อุ๊ย ข้างหน้านี้ อือหือ ถ้าวิ่งไปช้านะบอกเลย ตายแน่ๆเลย แม่งเอ้ย หิว เหมือนเดิมนะครับ โอเค ไม่มีอะไรกันไว้ เอ้า Nether wart สวย ผมเก็บไปแค่ฝั่งเดียวก่อนแล้วกันเนาะ เผื่อตาย จะได้ไม่ จะได้มี เอ่อ จะได้มีให้เก็บ เออ อุ้ย หีบอีกแล้ว ลุ้นกันเนาะว่าจะมีอะไร โอ้โห อานม้าครับพี่น้อง เออ พูดถึงอานม้า ม้าผม ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อให้มันเลย แล้วเราก็ได้กล่องฟรีมาอีกแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้ทำขวานมาว่ะ กล่องฟรี โอ้ Nether wart อีกแล้ว ทำไมได้ยินเสียง โอเค ผมจะเก็บไปแค่แถวเดียวเหมือนเดิมเนาะ นี่ไง นี่ไงมึง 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 มา มา บวกยับ บวกยับ โอ้โห สวยงาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมได้ยินเสียงเท้า เดี๋ยวผมขอตั้งโล่ไว้ก่อน โอ้ ไม่ได้หัวเลยครับพี่น้อง ไม่ได้หัวเลย แล้วกูจะเหนื่อยให้มันได้อะไรวันนี้ เออ ไป มา อ่า ตันเนาะทางนี้ ตัน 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 เดี๋ยวเราเก็บ เรามี มีแปลงหน้าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ผมไม่ได้เอาไอ้นี่มาว่ะ โอ้ย เดี๋ยวค่อยไปขุดแถวๆ เดี๋ยวก็ไปขุดแถวๆไอ้นี่ แถวๆประตูนรกเราก็ได้ เพราะว่ามัน มันยังมีอยู่ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดตอนเดินมาโอเค ผมขอฮีลลิ่งให้มันเต็มก่อนแล้วกันนะ อ๋อ ชั้นบน ชั้น ชั้นบนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะ ชั้นบนนะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอะไร อ่า ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย ดูดิ ปราสาทโคตรสมบูรณ์อ่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลย ปราสาทสมบูรณ์มากๆ สมบูรณ์ที่สุด ตั้งแต่เคยเล่นเอาชีวิตรอดมาเนี่ย จะหลังเนี้ยนะสมบูรณ์สุดละ โอ้ยา มีอะไรไหมนี่ ไม่มีเนาะ ไอ้ทางขาดพวกนี้นี่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะ เพราะว่าปราสาทส่วนใหญ่มันก็จะมีอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นหลังที่สมบูรณ์หรือหลังที่ไม่สมบูรณ์ก็เถอะ แต่ผมก็อยากลองเห็นเหมือนกันนะ ไอ้หลังที่แบบ แบบไอ้เนี่ยเต็มเต็มอะคือแบบ เต็มเต็มปราสาทอะคือไม่มีตรงไหนหัก ไม่มีตรงไหนแตกอะ อยากเห็นเหมือนกันนะ โอ้ ทางนี้เหมือนกับตรงนั้นเลย อ้า มีกล่องด้วย ลุ้น โอ้ เพชรหนึ่งเม็ดกับทองครับ สวยงาม หุ้ย เกือบไปแล้ว เกือบฟันแล้วไงมึง ตั้งโล่ ฟันมัน ฟันมัน เอ้ย มันตีกูโดนได้ไง มันยิงโดนได้ไง เอามันยิงกันดิ เอา เอาดิ เออ สวย เฮ้ย ได้แท่งไฟด้วย นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย โอเค ทางตันนะครับพี่น้อง กลับ ก็ผมก็อัดคลิปกลางวันนะ วันคลิปนี้ ก็เสียงอาจจะมีเสียงรบกวนเยอะหน่อย อืม ก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละ โอเค ตัน ปราสาทมันหลังใหญ่มากเลย ผมไม่รู้ผมจะสำรวจหมดหรือเปล่านะพาร์ทนี้ มันเหลือทางไหนอีกวะ โอ้ โอเค ต่อไปก็ลงทางนี้ ถูกต้องไหมลาว ไปซ้ายกันแล้วกันเนาะ โอ้ยา เฮ้ย ทำไมตาย เฮ้ย เอ้า แล้วผมเซฟไปแล้วไม่ใช่เหรอ ผมนอนแล้วนี่ เอ้า อะไรวะ หมายความว่าไง ไม่ คือ คือ คือที่งงคือทำไมตาย เมื่อกี้เลือด หรือว่าเมื่อกี้เลือดหมด บ้านะ ผมเพิ่งกินอาหารเต็มไม่ใช่เหรอ เอาแล้ว เอาแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปดู replay เอา <laughs> ตอนนี้ก็ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงแล้วนะครับผม สำหรับ เอ่อ ปราสาทแห่งความตาย ซึ่งก็ โอ้โห กว่าจะเดินมาถึงนี่แบบ ขาบวมกันเลยทีเดียวเชียวเลยนะ แบบ มึงจะไกลไปไหนเนี่ย ห้าร้อยกว่าบล็อก โอ้โห ก็เดี๋ยวผมไปเอาของกันแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวผมขอตัด part กันแล้วกันนะ เพราะว่าเล่นมานานแล้ว แล้วก็ร้อนแล้วด้วย พอดีปิดแอร์อัด เสียงมันเข้าไมค์ ร้อนชิบหายเลยเนี่ยตอนเนี้ย อุ้ยมึงอย่า ไม่มีของ มึงอย่า อย่า ก็เดี๋ยวผมไปเอาของนะ แล้วเดี๋ยวผมขอตัด part ก่อนเลยแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยว part หน้าเราจะมาสำรวจกันต่อนะครับผม เฮ้ยมึงอย่าได้ปะเนี่ย กูไม่มีของอ่ะ ไม่รู้ได้ไงวะ อยู่ปะวะ อ้าวของผมอยู่ไหนวะ สวย กูได้ดาบละ มึงมา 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 เออ ไอชิบหายนี่ แม่งเอ้ย หลายครั้งแล้วนะ เฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อ ซอมบี้ ซอมบี้ pigman ซอมบี้ pigman ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ย ไอชิบหายเอ้ย ข้างบนก็ skeleton เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแต่งตัวแป๊บ เออ อ่า อะไรเราหายไปมั่ง อืม อ่า โห โล่ โล่จะแตกแล้วชิบหาย มันมีผลป่ะ แบบโล่มันใกล้จะพังอะไรเงี้ย แล้วมันจะกันไม่ได้อะ มีผลหรือเปล่าวะ อาหารผม อ๋อ นี่ไง นี่ไง โอเค ของเราอยู่ครบเนาะ เพชรเราสองเม็ดเหมือนเดิม แล้วก็เชดสามก่อนโอเคนะครับผม สำหรับ part นี้ผมก็ขอตัดเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาสำรวจกันต่อ part หน้านะครับผม สำหรับ part นี้นะครับ ใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผม ไปแล้วนะครับผม เจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย เจอกัน part หน้านะ